สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ก่อนเด้อลูกก่อนเด้อนะ
พอกับอาหารเช้าของเฮาทอดน่องไก่ขัวดักแด้ แกงขี้เหล็กแล้วก็
เห็ดนะนะ
แจ่วหมักกอกพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
หยิบเอารถมาให้มีอะไรตัว สบายดีพี่น้อง โน้ยกินหน่อยกินน่องไก่จะเป็นไอมันคือ
ไป โอ้โหเกี่ยวกันเลยก็เลยกินนะ มาเด้อพี่น้อง
ว่าหนูไป
อืม
ไป
โดยโดย
ไป
อ้อมขี้เหล็ก ปลาด
จิ้ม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  จิ้ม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 
ำหรือมานั่งสิ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เออ
ลองหวานมัน
มันเนาะ
ลงมาแม่เขาเนาะ
เดี๋ยวว่ามา
แล้วลงที่แม่ข้างเขา
ไปละหนึ่ง มันจะสองฟอลูก
กินดำกินกินดำกินกินดำ กินน้ำ กินน้ำ
โอเคเนาะมันจักไหม กูหัวมันดิ
กินน้ำไปกินแล้ว
เนี่ย ส่งมาให้เอื้อนนะเจ้าเอื้อนที่มาเหมือนกันตอนเพลน
มาเลยน้อยมา
นี่ของหลานนี่พอแล้ว
กินน้ำไป
มาให้เอื้อนกินน้ำเอื้อนมินที่มาได้ลูก
มีนี่มา
เออแม่เอื้อนเนาะ
น้ำ
เออห้องแม่น้ำมัน
แม่
แม่อย่างนึงนะลูกนะ
มานะนะนะบอย
คนละซองนะพอละ
สองต่อสองของบักหลาได้สามเนี่ย
มาละสามพอได้ลูก
ให้ไปสอง
จนแม่จน
มันจะเป็นซองทางห้องแม่
เอ้จน
เอื้อนเลิกห้องเรียนเอื้อนมาได้นี่ แม่ไปมินี่มินี่
บัดแล้วก็ห่วงกิน
อืม
นะ โอ้โห หมูหมู หมูหมู
เห็นมั้ง เห็นมั้งก็ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ขนาดผู้ใหญ่ยัง บางคนไอเป็นเดือน ของแม่
ของแม่ของเจ้า เอาไปใช้หมดเลย บ่ไปรอทีมมากินหมดเลย
สอง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไป
เสียงจามเสร็จแล้วเบิ่งดู
นั่งกินนี่ห้องพันน่ะ
ไปยังไง
อ่ะยัง นี่ห้องพันนะ
บ่อิ่มเหรอ ให้พ่อในพ่อบ่มี ละ เอามาให้พ่อในพ่อบ่มี ขอบใจเด้อ ใจเด้อ ใจเด้อ ล้มนะ เอาโลดตัวนั้นข้างหลังเอาโลด
แม่เดี๋ยว
ไป อันนี้นี่มานั่งที่นั่งที่ กี่ลงบ่ น้ำที่ไปเล่นดีไซน์บ่ ไปโลดไปโลดขึ้นไปเล่นดีไซน์กับไป ลงมาที่ลงทางนั้นหัวชักนั่นคือเนาะไก่นะ ไปโลดนี่
ไปไป ลงบ่ ไปไปพอพอลงไป
ขาเปล่า
เนาะ เอามาเพิ่ม ไปไปไปพอพาลงไป
เฮ้ยน้องไก่ไปจะเบิด
นี่นะ
เออกระโดดนี่ออกมันหัว
มามาพอเก็บมาเลย เก็บอยู่ ป้า เจอกับบ่ใส่
เอามา เก็บนะนะลูก ตักดินเลย กินไป
นะ
โอเค
ชดกินเลยไหม อ่อมผักป้าดำ มันแม่นอ่อมผักขี้เหล็กอ่อมใบบัว อ่อมผักบัว โอ้
โอ้ย
บ่มีซอยเลย
จำไหม มันทำมากอกอย่างเงี้ย จามปัด
แล้วอ่อมผักบัวป้าดำบ่
อะไรนะมันผัก ที่มันเบิร์อยู่สิ เล่นนะลูกเล่นนะ เล่นให้แล้วเล่นให้แล้ว เจ็บใส่เสื้อมาครับนะ โดยโดยโดย ไปเอาจอกแล้วแม่เอาเลยค่ะ แม่เบิ้ง แม่เบิ้ง มันไปเลยจะเบิ้งเบิ้ง ไล่ไปไปไปลูกเลยไป จุบมาให้ลูกมาทำอย่าไปใกล้มันเด้อ ไปนั่งมันเลย ปวดบ้าอีกครับแม่
หยัง
นี่หยับ ตกอะ มานั่งเบิ้งลูก นั่งเล่นให้แล้ว ทำไงอะ
อือหือ
ไหนไปเบิ้งบ่ มามาไปวนมา
บ่มี เงินผู้เดียว
กินน่องไก่กับ แกงผัก
เข้ากันปานหยัง
ไปให้นะลูก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ล้มเนอะ โอ้ยเลือเถื่อท่า โอ้ยเสียสมบัติ
เล่นอยู่ผู้เดียว
อ่าเอายัง
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แด่เด้อสบายดี